สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองห้าหกหก ราคาทองคำอยู่ในทิศทางขาลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ สาม เดือน โดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ดอลลาร์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สามจุดสามห้าสาม จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบห้าจุดหกสี่สี่ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี รวมถึงความวิตกกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่แข็งแกร่งเกินคาด ล่าสุด ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก แปดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม และให้น้ำหนักเพียง สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ เทขายทองคำออก สองจุดสามหนึ่ง ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ตัน ด้านเงินบาทอ่อนค่าในรอบ เจ็ด เดือนเป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศสำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม การเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี ประจำเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดนะคะให้ความสำคัญนำไปใช้พิจารณาปรับเปลี่ยนนโยบายอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกประจำเดือนมิถุนายนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนประจำเดือนมิถุนายน แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ แนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แนวต้านอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นสองพันสามร้อย บาท แนะนำบริหารความเสี่ยงให้ดี การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองห้าหกหก ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะ ราคาคงที่
สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ